ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็น ตอนที่ห้าแล้วนะครับของสวนลุงวุฒิที่อยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับที่เป็นสวน ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามมากเลยนะครับ ครับส่วนด้านล่างนั้น เขาจะปิดแล้วนะครับผมก็ จะไม่ได้ลงไปดูด้านล่างนะครับ ผมก็จะได้ถ่ายให้เห็นอยู่เพียง แค่นี้อ๋อลงไปก็ได้ครับสัก ลงลงไปถ่ายสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าจะเดินชมก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับที่ จะเดินชมไม้ดอกไม้ประดับนะครับ โอ้ นี่ครับส่วน ด้านล่างก็มี เยอะแยะเหมือนกันนะครับ ที่เพาะเลี้ยงไว้ ตรงนี้ครับเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ สวนลุงวุฒินะครับ เพาะต้นตะบองเพชรนะครับต้นแคคตัสนะครับที่หลากหลายสายพันธุ์ โอ้โห ยาวเต็มไปหมดเลยนะครับที่อยู่ในโรงเรือนนี้
ตรงนี้ อ่าเป็น ส่วนหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน่ารักจริงๆ โดยเฉพาะนี่ครับ หมู หมูสามตัว น่ารักมาก ครับผมเดินดูจนเพลินเพลิดเพลินไปหมดแล้วครับ จนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว ผมยังไม่ได้ไปที่ไหนเลย ถ้ามีโอกาสนะครับมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยอย่าลืม มาชมสวน ไม้ดอกไม้ประดับที่สวนลุงวุฒินะครับหลากหลายสายพันธุ์เยอะจริงๆครับ ที่เขาบอกว่าเยอะแยะไปหมดเนี่ยที่ผมพามาชมเนี่ยก็ ผมเห็นแล้วว่าเยอะจริงๆ ชมกันจนเพลินนะครับที่สวนลุงวุฒิ โอ้โห หลากหลายสายพันธุ์ ไม้ดอกที่สีสันสดใสสวยงามเลยนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมด อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่มาที่อำเภอภูเรือนะครับ สวนลุงวุฒิก็เป็นอีกที่หนึ่ง เป็นที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาชม ไม้ดอกไม้ประดับที่สวยๆงามๆนะครับถ่ายรูปไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมใน คลิปสวนลุงวุฒินะครับ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ